ผมจะเน้นอยู่ตลอดเวลานะว่าปลูกอะไรก็ได้ต้องได้กินได้ใช้นะฮะไม่ตามกระแสหนึ่งได้กินได้ใช้แล้วก็พยายามพัฒนาหาพืชแปลกใหม่แล้วมาทดลองมาปลูกเนี่ยนะหลักง่ายๆของการดำรงชีวิตของผมครับ
สวัสดีครับ รายการโย่เกษตร Amazing วันนี้นะครับ เรามาที่จังหวัดอ่างทอง พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เราจะมาตามหาตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ ที่ครั้งหนึ่งเคยโด่งดังในเรื่องของการปลูกและขยายพันธุ์มะนาว นั่นก็คือลุงวโรชาจันทโชติผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง ดัดแปลงและพัฒนาสิ่งใหม่ๆ เพื่อตอบสนองกับคนยุค 4.0 ครับ
ก็บอกได้เลยคือเราเลย โดดเด่นของเรื่องการปลูกมะนาว ปลูกมะนาวในดินแต่ไม่ใช้ดินหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองตามมาผมใช้คำว่าผมสั่งให้มะนาวออกได้ ตลอดเวลาแต่ต้องดูพฤติกรรมของ ไม้มันจะมีความสวยงามมันจะมีความเบ่งบานแค่ไหนแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งพูดไปแล้วมันจะยาวอัตราแลกเนื้อไม่ใช่ลดน้ำใส่ขี้งัวลดน้ำใส่ขี้งัวไม่ใช่ฮะ อัตราแลกเนื้อในที่นี้มันต้องมีปุ๋ยมียาอะไรฮะ มะนาวหนึ่งลูกผมให้เลยให้ค่าใช้จ่าย50 สตางค์ต่อหนึ่งลูกแล้วตอนนี้ มะนาวลูกละ 6-7 บาทนะวันนี้ที่ถ่ายทำอยู่นะครับ แล้วก็มาห่อตุ้มตอนผมให้เลย12 วันออกราก ตุ้มตอนนะฮะตุ้มตอนก็คือขุยมะพร้าว 100% เลย แล้วก็จะมียาฆ่าเชื้อราก็
อ๋อ ครับ
ผ่าเข้าไปครับ ฮะ
อ๋อ
ไม่ยากครับพอผ่า
ก็แหกออกไปแค่นั้นเอง
เนี่ยฮะเห็นไหมผ่าแล้ว นะ แล้วคราวนี้จะทำยังไงให้มันออกไวสมมุตินี่10 วันนะครับ
ครับ
ก็นี่ฮะน้ำยาเร่งรากของผมตำราโบราณเลยไม่ต้องไปทำอะไรให้มากมาย
น้ำยาเร่งราก
ฮะน้ำยาเร่งราก
ใช้มีดอะไรก็ได้
ประมาณหัวไม้ขีดอะครับ
อ๋อนิดเดียวเอง
นะ แล้วก็
อืม
ป้ายภาษาบ้านๆผมป้ายเข้าไป
อ๋อ
เนี่ยฮะแค่นี้
ไป
กะปิเนี่ยข้อดีของมันคือ1เร่งราก
ครับ
2ในตุ้มเนี่ยมันมีความชุ่มชื้น ของน้ำของอะไร
ครับ
แล้วกะปิเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารของรากที่จะออกมา นั่นแน่ฮะนี่วิธีบ้าน
แหม คิดได้ยังไงหรือเขาทำกันมานานแล้วจากสมัยก่อน
ๆนะ ครับเนี่ยฮะดูนะฮะเข้าไปกา
โอ้โห
เนี่ยฮะ
ครับ
ครับแค่นี้ครับ เฉพาะกิ่งเนี้ยผมให้เลย12วันออกราก
เนี่ย
ครับ
เหรอครับจากวันนี้นะ
สั่ง ใช่ครับผมสั่งได้นะฮะตอก
ครับ <laughs>
มัดเข้าไป
เอากี่มัดฮะสั่นแค่เนี้ย
ครับ
เออเนี่ย
จบแล้วฮะแล้วถามว่าแค่นี้วันหนึ่ง400กิ่งตอนไม่ได้ใช่หรอ จะเห็นได้จากบ่อหน้าเราปล่อยปลาเต็มที่
ใช่
แต่บ่อนี้เราสต็อกน้ำมันมีบ่อเสริมอีกหลักรองเสริมของเรา
แม
เพราะว่าเวลามันแล้งจริงๆแล้วมันลำบากยาก
่ อืม ครับ
มีแม้กระทั่งบาดาล
โอ้โห
คือเรารู้เลยว่าต้นไม้หรืออะไรเนี้ย มันจะเป็นเมนโฮมันขาดน้ำไม่ได้นะครับ
ใช่
พี่จูนนะฮะ
จริงเลยครับ
ใช่
อ๋อครับแล้ว
ทำการเกษตรเนี่ยอย่าบกพร่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่งั้นมันจะเป็นเขาเรียก
เออ
กระดักกระเดิด ลักกระปิดลักกระเปิดจะไปก็ขาดน้ำอีกแล้วจะโตก็ไอ้นู่นอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
ใช่ ครับ
อย่างที่เห็นด้วยระบบน้ำเราจะส่งน้ำเข้ากลางท้องร่องนะฮะ
ครับ
บนท้องร่องก็จะมีไอ้ที่เหี่ยวเฉาตอนนี้เราไปออกงานมีมะละกอนะฮะ
อืม
มีไผ่นะมีถั่วฝักยาว
อืม
มีพริกมีแตงกวามีไม้เลื้อยมี
อืม
อะไรอะกล้วย
โอ้โห
อยู่ได้รอดแล้วแต่ผมให้เน้นว่าเราอย่ายืนกระต่ายขาเดียวเราทำอะไรก็แล้วแต่ดูนะดูในที่นี้ก็คือว่ามันไปกันได้ไหมอะไรได้ไหม
อืม อืมอืม
แต่ที่ขาดเสียไม่ได้นั่นคืออาหาร
อาหารอาหารของอะไร
มัน คืออาหารก็คือปุ๋ย
อ๋อนั่นเอง
<laughs> อาหารของพืช ใช่ฮะเนี่ยฮะอันนี้ก็ผักทอดยอดแล้ว
เออ เออเราทำให้เขา
ใช่ไหม เดี๋ยวว่าเราทำค้าง
อืม
อยากให้ริเริ่มแล้วลงมือทำดูนะแล้วค่อยเป็นค่อยไป
อืม
สมมุติว่าอีตรงนี้พื้นที่ตัวนี้สองงาน
ครับ
ถ้ามันดีแล้วค่อยขยายเป็น1 ไร่ก็เป็น 4งานอะไร
เคยอ๋อ อย่างทีเดียวเลยทั้งหมด
อย่าเป็นเกษตรมือใหม่
ไม่ไหว อ๋อใช่
อย่าแล้วมันไม่ใช่อย่าในที่นี้คือ คุณปลูกเยอะแล้วคุณไปขายที่ไหนค่อยเป็นค่อยไป
เออ ให้คนรู้จักเราก่อน
ใช
นะครับพอมีตลาดปั๊บทีนี้เราจะปลูกเท่าไหร่ก็ได้
่ ทำก่อน คราวนี้เราก็ยัดเข้าไปเลย
อืม
อันนี้ ด้วยระบบน้ำฮะ
ครับ
ของทั้งสวนเนี่ย5 ไร่ 2 งาน
อืม
เราใช้โทรศัพท์สั่งการ
นั่นแน่ สั่งอะไรฮะ
<laughs> สั่งให้มันเปิดปิดน้ำได้อะไรได้เวลาไหนเท่านั้นน่ะแล้วเราแต่ต้องหลักและเหตุผลมันต้องมี
โอ้โห สมมติ
Wi-Fi
มี Wi-Fi ในบ้านได้ไหมครับ ใช่ไหมฮะเราอยู่กับให้
นะฮะ ต้องถึงมันต้องส่งเครื่องถึงสแกนถึงอะไรถึง
ก็ถึง เราอยู่อเมริกาก็สามารถที่จะสั่ง
ส่งได้ทั่วประเทศถ้าโทรศัพท์มันสั่งได้อะไรได้จริงแล้วมันประหยัดฮะ
อ๋อ ฮะ
เหมือนคุณตูนวันนี้เอ้ยไปอยู่สุพรรณไปทำบุญบ้านญาติอะไรเงี้ย เฮ้ยต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้กูตายนะภาษาบ้านๆ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวกูสั่งให้น้ำมันลดก่อน
เนี่ยแล้วก็สั่งมาลดเลยทันที
<laughs> แค่นั้นนะ ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ใช่ฮะครับ
<laughs> แหมเยี่ยมเยี่ยม
บางสิ่งบางอย่างมันต้องเขาเรียกความเป็นเกษตรของก้าวหน้า ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยนะ ด้วยเขาเรียกด้วยสภาพนะกับโรคโควิดนะทุกคนจะไม่ออกไปไหนกลัวโรคติดต่อโรคอะไรก็เลยสั่งอาหารแก๊ปมันก็เลยที่ไปที่มาเราก็มองดูแล้วก็คิดมัน2 ปีกว่าแล้วนะครับ เราก็คิดเอ้ย เราทำอาหาร อย่างที่อาหารเห็นอยู่ในภาพนะครับแล้วก็ฟาร์มเป็นไปมาเรามีไรเดอร์ ถ่ายรูปให้ไปนะเขาไปโฆษณาแล้วผัดไทยวันนี้มีผัดไทยวันนี้มีแกงฮังเลเขาก็ไปนำเสนอพอไปนำเสนอปุ๊บเราก็ได้ยอดการตลาดพอได้ยอดเรื่องการตลาดปุ๊บเฮ้ย ส้มตำประกอบด้วยอะไรวะเฮ้ยปลูกนะแกงส้มประกอบด้วยอะไรเฮ้ยปลูกนะแล้วก็มาคือผลผลิตทุกอย่างปลูกเองใช้เองเราจะสดทำวันต่อวันนะแล้ว เราก็ต้องดูนะผมได้ไรเดอร์ได้นะครับ นะฮะ มันไม่ใช่มีไรเดอร์นะมันก็จะมีเขาเรียก แม่ค้าด้วยกันเชียร์กันอะไรเงี้ยนะ และอย่างผมพูดในที่นี้เลยการตลาดผมตอนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยอย่างผมขายไม่ได้เลย 1,700 ถึง 2,000 ต่อวันนะฮะ คือตอนนี้ผมบอกเลยนะอย่ายืนกระต่ายขาเดียวนะถ้าคุณทำนาเนี่ยน้ำไม่มีอย่างเงี้ย ถ้าคุณผ่านฉะเชิงเทราก็ได้อะไรได้เวลาผมไปต่างจังหวัดอ่ะผมไปอีกเส้นทางหนึ่งขากลับผมจะกลับอีกเส้นทางบางทีมันก็จะเป็นทางอ้อมบ้างอะไรบ้าง ไปดูวิถีเขาทำอะไรบนคะนาเขาปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกอะไรถ้าไม่ได้เรื่องนาข่าตะไคร้เขาก็ยังได้อย่ายืนกระต่ายขาเดียวคือ จากผมเลยเป็นลักษณะพืชหลักพืชรอง นะ ผสมผสานกันไปอะไรกันไปถ้าคุณยืนกระต่ายขาเดียวเอาคุณทำนา20ไร่ แล้งแล้วครับ เอาทำไงครับเสียหายหมดแล้วแล้วทำไงธกส.ก็กู้ ค่ารถไถเอ่ยค่าอะไรเอ่ยค่าปุ๋ยค่ายาเนี่ยลองคิดใหม่นะครับ
กว่า 50 ปีที่ปราชญ์ชาวบ้านคนนี้ เลือกทางเดินบนเส้นทางเกษตร พลิกฟื้นผืนดินที่มีความเสี่ยงในการรับน้ำท่วมเกือบทุกปี สร้างศักดิ์ศรีเกษตรด้วยความรู้ นี่คือเรื่องราวที่รายการโย่เกษตร Amazing ภูมิใจที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ